จากวันนี้ไป เรียกเขาว่าตานีนะครับ เพราะว่า แรกๆนี่เขาเกิดมานี่เขาไม่ยอมกินนมเลยนะครับ ผมตั้งชื่อว่าพะยูงไม่ยอมกินนมเลย ก็เลยต้องบนบานศาลกล่าวกับ แม่พระธรณีนะ ว่าถ้าเขายอมกินนมเนี่ย จะเปลี่ยนชื่อเป็นตานี ก็ได้ผลครับ ก็เลยไปฉลองกันสักเล็กน้อย ก็ดีครับไม่ต้องลำบาก เมื่อก่อนนี้ทุกวันต้องตื่นเช้ามารีดนมรีดนมนะครับ แต่วันนี้หลังจากนั้นมาเปลี่ยนชื่อเป็นตานีมาก็แค่เอาเข้าซอง ก็กินนมได้ครับ หากินเอง ก็ พอหลุดก็หากินเองเป็นนะเมื่อก่อนนี้ต้อง หลุดปุ๊บต้องจับสิบปากอะ อยู่ดีไม่แห้งเนื้อตานี่ไอ้ นมแม่นี่จะเป็นแผลเลยนะครับเพราะว่า ก่อนจะคลอดนี่นมจะบวมมากครับ แรกๆนึกว่าจะไม่รอดทั้งแม่ทั้งลูกซะแล้วครับ เจ้านวลครับแม่เจ้าตานี ให้ลูกสวยพอสมควรนะครับ ประโยชน์ของโลมฟางอย่างหนึ่งก็คือไก่มาไข่ได้นะครับ ปกติก็ทำให้วัวกินครับแต่ว่า ก็จะมีไก่มาไข่มาอะไรนะครับ ไก่เรานี่แหละ เจ้าตานีก็กินยังไม่อิ่มครับ ยังกินอยู่ฮะ โอเคครับวันนี้ก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพก็ ให้นมวัวเสร็จก็เตรียมตัวครับ